คุณอั้นคะต้นปี 2567 มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างคะ
ครับคุณแอนปีนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกอาจจะลงทุนโดยมีความผันผวนจากเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวนะดังนั้นหยวนต้าเราเนี่ยจึงเลือกหุ้นในธีมของ Defensive Domestic Play นะที่จะรับความผันผวนได้ดี ตัวที่1นะเป็นคือตัวของ CPALL นะเป็นร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่านอันเชื่อว่านักลงทุนทุกคนคงรู้จักหุ้นตัวนี้ดีอยู่ละเพราะเป็นหุ้นที่เป็นลักษณะพินนิยม ถามว่าปีนี้ทำไม CPALL น่าสนใจ ข้อที่1นะการอุปโภคบริโภคในประเทศปีนี้น่าจะฟื้นตัวอย่างชัดเจน ข้อที่ 2 ค่าไฟฟ้าที่ลดลงนะ CPALL ต้นทุนค่าไฟฟ้าถือเป็นต้นทุนหลักเลย เพราะธุรกิจเขาต้องรันตลอด 24 ชั่วโมง ข้อที่ 3 การท่องเที่ยวปีนี้จะฟื้นตัวอย่างชัดเจนจากต่างชาติ ก็จะทำให้ร้านสะดวกซื้อในต่างจังหวัดเนี่ยมันมีความคึกคักขึ้นมา นอกจากนั้นนะฮะคุณแอน Digital Wallet นะฮะที่หลายท่านอาจจะกังวลอยู่ว่าจะเกิดขึ้นทันในปีนี้หรือปีหน้าไหม แต่อันอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีหน้ารู้ว่าเป็น upside กับตัว CPALL นะครับก็เลยให้ราคาเป้าหมายไว้ 74 บาท